หลังจากที่เราเรียนเรื่องการบวกการลบจำนวนเงินไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการคูณและการหารจำนวนเงินค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือคณิตขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือคณิตไปที่หน้า 227 นะคะ นักเรียนลองดูตัวอย่าง 87 บาท 25 สตางค์คูณด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็เหมือนเดิมเลย คล้ายๆกับการบวกการลบเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่การคูณเอง ก็คือต้องแบ่งเป็นบาทกับสตางค์ก่อน 87 บาท 25 สตางค์ใช่ไหมคะ ก็เขียนให้ตรงช่อง 87 ก็อยู่ในช่องของบาท 25 สตางค์ก็เขียนให้ตรงช่องของสตางค์ หลังจากนั้นคูณด้วย 3 ใช่ไหมคะ ก็นำ3ตั้ง เอ้ยนำ3มาเป็นตัวคูณ อ้าวเริ่มค่ะ ก็จะเป็นอันแรกคูณก่อนเลย 25 คูณด้วย 3 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 75 แล้วก็นำ3ไปคูณ 5 ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่าไหร่นะ 15 ใส่ 5 ทด 1 3 คูณ 2 ก็จะได้ 6 บวก 1 ก็เป็น 7 ช่องสตางค์นะคะ เราก็จะคูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็น 75 สตางค์ ต่อไปเราจะไปคูณที่ช่องบาทกันค่ะ อันแรกก็จะเป็น 3 คูณกับ 7 นะคะ ก็จะได้ 21 ก็ใส่ 1 ทด 2 ต่อไป 3 คูณด้วย 8 3 8 24 บวก 2 เป็น 26 นะคะ ก็จะได้เป็น 261 บาท ส่วนสตางค์นะคะ ก็จะได้เป็น 75 สตางค์ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 261 บาท 75 สตางค์ คล้ายๆการบวกลบเลยนะคะ ก็เปลี่ยนแค่เป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็นำไปคูณเท่านั้นเอง คูณสตางค์แล้วก็คูณบาท ต่อไปในหน้า 227 นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง 164 บาท 75 สตางค์คูณด้วย 5 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ก็ตั้งให้ตรงนะคะ 164 บาทก็ให้อยู่ในช่องบาท 75 สตางค์ก็ให้อยู่ในช่องของสตางค์คูณด้วย 5 นะคะ ก็จะเป็น 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 7 35 บวก 2 นะคะ ก็จะเป็น 37 ในช่องของสตางค์นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 375 สตางค์ ต่อไปเราก็นำ5ไปคูณในช่องบาทตัวแรกก็คือ5คูณ4ก็จะได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 ต่อไปนะคะก็จะเป็น 5 คูณด้วย 6 5 6 30 บวกทด 2 ก็จะเป็น 32 นะคะ ก็จะใส่ 2 ทดด้วย 3 และตัวสุดท้ายก็นำ5ไปคูณกับ 1 นะคะ 5 1 5 บวก 3 ก็เป็น 8 ก็จะได้ 820 บาท แต่นักเรียนลองดูในช่องของสตางค์สิ ในช่องของสตางค์มี 375 สตางค์แน่ใช่ไหม เขามีช่องตรงนี้ด้วย 300 สตางค์เท่ากับกี่บาทคะเด็กๆ 3 บาทยกไปไว้ข้างหน้าเลย จาก 820 บาทใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 823 บาท ส่วนช่องสตางค์ก็จะเหลือ 75 สตางค์ ดังนั้นข้อนี้นะคะตอบ 823 บาท 75 สตางค์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการหาร การหารก็ง่ายเหมือนกันเลย อันนี้นะคะเขาทำในรูปของหารสั้น เดี๋ยวคุณครูทำหารยาวให้ดูก็ได้ มันก็เหมือนกัน เราก็แบ่งเป็นช่องบาทกับสตางค์เหมือนกันเลย โจทย์ว่าไงคะ 1,250 บาท 50 สตางค์ เราก็เขียนให้ตรงช่องเนาะ 1,250 บาท 50 สตางค์ อ่ะ เรียบร้อยแล้วตั้งไว้นะคะ หารด้วย 5 เราก็เขียนเครื่องหมายหารยาวๆเลย หารด้วย 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่ มาเราก็มาหารกัน 5 อะไรได้ 1 ไม่มีใช่ไหมคะ ต่อไปเป็น 5 คูณอะไรใกล้ 12 ก็จะเป็น 5 2 10 ลบกัน เหลือ 2 ดึง 5 ลงมาก็จะได้ 5 5 25 ใช่ไหมคะ ลบกันเหลือ 0 ดึง 0 ลงมา 5 คูณอะไรได้ 0 ก็คือ 5 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ เรียบร้อย ในช่องของบาท ต่อไป ในช่องของสตางค์ 5 คูณอะไรได้ 5 คะ ก็คือ 5 คูณ 1 ได้ 5 ลบกัน เหลือ 0 ดึง 0 ลงมา 5 คูณอะไรได้ 0 5 คูณ 0 ก็ได้ 0 แบบนี้ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 250 บาท 10 สตางค์นั่นเอง ง่ายไหมคะเด็กๆ เหมือนกับหารสั้นเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่ถนัดหารสั้นทำหารยาวไปก่อนก็ได้นะ หารสั้นก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วนักเรียนลองมาดูในข้อนี้สิ 598 บาทหารด้วย 4 เท่ากับกี่บาทกี่สตางค์ เราก็ตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ 598 บาทในช่องของบาท แล้วต่อไปสตางค์ก็เขียน 00 สตางค์ แต่นักเรียนลองสังเกตดูดีๆ เขาเอาไปลองหารแล้วใช่ไหมคะ 598 บาทหารด้วย 4 ก็จะได้ 149 บาท แต่เหลืออะไรเนี่ย เศษ 2 ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังจำได้ เศษ 2 บาท เท่ากับกี่สตางค์ 200 สตางค์นั่นเอง ตรงนี้นะคะ ช่องสตางค์ก็จะกลายเป็น 200 แบบนี้ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็นำ4นำ200 นะคะ หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 50 สตางค์ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะตอบ 149 บาท แต่ว่าเศษ 2 เมื่อกี้นี้เราเอาไปหารก็จะได้ 50 สตางค์ ข้อนี้ตอบ 149 บาท 50 สตางค์นะคะ มาเปิดดูในหนังสือนะคะ หน้า 229 ตัวอย่างแรก 122 บาท 25 สตางค์หารด้วย 3 อันแรกนะคะ เราก็เดี๋ยวคุณครูเขียนเป็นหารยาวดีกว่า นักเรียนจะได้ไม่งงเนาะ ตั้งเลยแบ่งเป็นบาทกับสตางค์ แล้วเราก็เขียนให้ตรงนะคะ 122 บาท 25 สตางค์หารด้วย 3 อันแรก 3 คูณอะไรได้ 1 ไม่มี ต่อไป 3 คูณอะไรได้ 12 ก็คือ 3 4 12 ลบกัน เหลือ 0 ดึง 2 ลงมา ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ใส่ 0 แต่คราวนี้ได้ 40 เศษ 2 ถ้าเด็กๆยังจำได้ เศษ 2 ตรงนี้มีค่าเท่ากับกี่สตางค์ 200 สตางค์นั่นเอง จาก 25 สตางค์ได้มาอีก 200 ก็กลายเป็น 225 สตางค์ มานำ 3 ไปหาร 3 คูณอะไรได้ 2 มีไหม ไม่มีใช่ไหมคะ ต่อไป 3 7 21 22 ลบ 21 เหลือ 1 ดึง 5 ลงมา 3 5 15 ลบกันเหลือ 0 ดังนั้นข้อนี้นะคะตอบ 40 บาท 75 สตางค์ตรงไหม ใช่ไหมคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆลองกดหยุดไว้แล้วลองทำเองดูอีก 5 ข้อ ใครเสร็จแล้วนะคะ ค่อยกดเล่นต่อนะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเล่นต่อได้เลย ข้อ 1 นะคะ 35 บาท 50 สตางค์คูณด้วย 8 นะคะ ก็จะได้ 280 บาท 400 สตางค์ แต่ 400 สตางค์มีค่าเท่ากับ 4 บาท ก็นำไปบวกจาก 280 บวก 4 ก็จะได้เป็น 284 บาทนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ 2 303 บาท หารด้วย 3 ก็จะได้ 50 เศษ 3 ใช่ไหมคะ แต่เศษ 3 นำไปเป็นสตางค์ก็เป็น 300 สตางค์ หารด้วย 6 ก็จะได้เป็น 50 สตางค์ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 50 บาท 50 สตางค์ ข้อ 3 ข้อ 3 8 บาท 50 สตางค์คูณด้วย 9 ก็จะได้ 72 บาท 450 สตางค์ แต่ 450 สตางค์ใช่ไหมคะ 400 สตางค์นำมาบวกข้างหน้าก็จะได้เป็น จาก 72 บาทก็จะกลายเป็น 76 บาท สตางค์ก็จะเหลือ 50 สตางค์ ดังนั้นข้อ 3 ตอบ 76 บาท 50 สตางค์นะคะ ข้อ 4 10 บาท 25 สตางค์คูณด้วย 5 ก็จะได้ 50 บาท 125 สตางค์ แต่ 100 ก็นำไปบวกให้ข้างหน้าใช่ไหมคะ จาก 50 ก็กลายเป็น 51 บาท และส่วนของสตางค์ก็จะเหลือ 25 สตางค์ ข้อ 4 ตอบ 51 บาท 25 สตางค์ค่ะ และข้อสุดท้าย 2,161 บาท 25 สตางค์หารด้วย 7 ก็จะได้เท่ากับ 308 แต่มีเศษนะคะ ก็คือเศษ 5 จาก 25 สตางค์ ก็จะกลายเป็น 525 สตางค์ หารด้วย 7 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 75 ดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็เลยตอบ 308 บาท 75 สตางค์นั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การคูณการหารจำนวนเงินง่ายเหมือนการบวกการลบเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่นักเรียนตั้งใจเรียน เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ